ความสนุกในวัยเด็กอาจกลายเป็นบาปในวัยผู้ใหญ่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กสี่คน เป็นเพื่อนซี้ โตมาด้วยกัน เล่นซนวิ่งซนทั้งทุ่งนา แต่พวกเขามีเกมลับที่เล่นกันตอนเย็น คือเกมล่า ยิงหนังสติ๊กใส่นก หนู จิ้งจก งูเงี้ยว ใครยิงได้มากสุดชนะ เอาขนมฟรี เสียงหัวเราะ เสียงร้องโหยหวนของสัตว์ กลายเป็นภาพติดตา ที่ไม่มีใครรู้ว่า มีสิ่งหนึ่งเฝ้ามองอยู่
เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี เอกกลายเป็นคนขับรถ วันหนึ่ง หลับในรถพุ่งชน ฝูงนกกลางถนน แล้วเสียหลักตาย บอลเป็นคนเก็บของป่า อยู่ดีๆ ก็หายตัวในป่า พบแค่รองเท้าวางไว้กลางวงขนนก นัดเปิดร้านอาหาร จู่ๆล้มกลาง